สวัสดีครับ
สวัสดีครับสิงโตครับ สวัสดีครับคริส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
ครับ
สวัสดีทุกๆคนครับผม
โอ้โห อ่ะ ผมให้คุณสวัสดีทักทายทุกคน 360 องศาก่อนเลยฮะเอาเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีทุกๆคนที่น่ารักทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เฮ้ย พอผมเดินลงมาเนี่ย
ครับ
เหมือนเวทีนี้ถูกสร้างมาเพื่อคุณสองคนเลยนะ
โอ้
เหมือนแบบทุกอย่างหมุนรอบตัวเขาสองคนน่ะ
ครับผม ครับ
ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
พี่สนใจมาหมุนรอบพวกเราไหมครับ
เอาจริงๆพี่จะสนใจแต่พี่ว่าให้คริสเนี่ยเขาหมุนรอบสิงโตดีกว่า
ครับ
จริงๆ
คนนะไม่ใช่ดาวเคราะห์ ครับผมจะมาโคจรรอบตัวกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
นึกว่าวงแหวนดาวเสาร์
<laughs> ครับผม
อ่ะเอาล่ะวันนี้นะครับทั้งสองคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองนะครับ15 ปีของสยามพารากอนด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวสนุกสนานแน่นอนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่น